สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวกุมภ์รับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดยังไม่เคยผูกลัคนาก็สามารถดูตามราศีได้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทิศทางการเปลี่ยนแปลงดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร ดาวตรีเทพสามดวงมีการย้ายในเดือนเดียวกันคือเดือนพฤษภาคม พฤหัสพระราหูและพระเสาร์ส่งผลกระทบท่านจะตั้งรับอย่างไร แต่เป็นทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนสำหรับตัวท่านต้องฟังคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นมาดูดาวดวงแรกนะคะ คือดาวพฤหัส ช่วงต้นปีจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ มีการโคจรพักองศาวิกลคติถอยหลัง ถอยหลังแบบสุภเคราะห์อยู่ในภพของความมั่นคง แสดงว่ากิจกรรมบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินอาจมีเกณฑ์ของการทั้งจับจ่ายใช้สอยการได้รับเงินมา หรือบางคนมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ ได้รับมรดกความมั่นคง มีเกณฑ์ของการได้รับชื่อเสียงเงินทองที่จะเข้ามา ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้ได้มาตรฐานที่เรียกว่าจุลจักรและเป็นภพเรือนลาภะของท่าน เพราะฉะนั้นทั้งการเงินทั้งลาภยศชื่อเสียงมาเต็มสำหรับตัวท่าน มีความสัมพันธ์ทิศทางของดวงดาวสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งทับตัวตนของท่านดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ เป็นเกณฑ์ของการโดดเด่นรุ่งเรืองในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะช่วงต้นปีจนถึงช่วงพฤษภาคมที่ดาวสองดวงนี้มีความสัมพันธ์ในทิศทางที่จะทำให้ท่านได้รับรายได้ ได้รับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เมื่อดาววินาศทับลัคนาก็จะส่งผลทิศทางต่างๆที่จะทำให้ท่านได้รับทั้งเรื่องการเงินความสำเร็จต่างๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ แต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสหนึ่งมกราคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ยังคงมีการโคจรพักองศา เพราะนั้นจะเกิดเหตุบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินล่าช้า รอคอยเงินอยู่ก็อาจจะต้องรอต่อไป อาจจะต้องมีเรื่องของลูกค้าเลื่อนออกไป มีเรื่องของการเงินที่ไม่ตรงเวลาเข้ามานะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะและในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดาวพฤหัสค่อนข้างโคจรเดินเสิร์ชหรือที่เรียกว่าเดินเร็ว จะผ่านไปในสามราศีทั้งพฤษภมิถุนแล้วก็กรกฎนะคะ ซึ่งจะผ่านจุดต่างๆที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ได้เริ่มต้นนะคะ ในวิถีชีวิตในการนำองค์ความรู้มาใช้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ และดาวพฤหัสจะสถิตในภพเรือนพันธุไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆจะเกิดความมั่นคงได้ดี พฤหัสปทุมเกณฑ์นะคะ พฤหัสหมายถึงความรู้ต่างๆนะคะ วิชาชีพทางด้านครูทางด้านกฎหมาย ทางด้านของการสอนต่างๆ หมายถึงเรื่องของศีลธรรม จริยธรรม ลาภยศชื่อเสียงมาเต็มนะคะ การเงินได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินจากหลักทรัพย์ คิดลงทุนหรือว่าคิดจะซื้อในเรื่องของการค้าขายกำไรกำไรจากหลักทรัพย์บ้านรถยนต์ที่ดิน มีเกณฑ์ที่จะได้มา มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะ หรือบางคนได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว คนในครอบครัวนะคะ มีความปลองดองกัน ช่วยเหลือกัน เรียกว่าอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันเยอะในช่วงรอบระยะเวลานี้ หรือส่งเสริมการเงินซึ่งกันและกันลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พฤหัสโคจรเสริฐนะคะ ไปจนถึง สอง ตุลาคมค่ะ มาเข้าในภพปุตตะ ได้ตำแหน่งประ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสที่เป็นประหมายถึงดาวอ่อนกำลังแล้วดี อ่อนกำลังแล้วได้ตำแหน่งอุจจาวิราช แสดงว่าลาภะมาอยู่ในปุตตะ มีเกณฑ์ได้การเงินจากการลงทุน มีเกณฑ์ลงทุนร่วม มีเกณฑ์ได้การเงินจากเด็กจากบริวารจากคนอายุน้อยกว่าคอยส่งเสริม แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของข่าวที่น่ายินดีจากบุคคลเหล่านี้ด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศทางดวงดาวที่โคจรดาวตรีเทพสามดวงมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ท่านจะมีทั้งการเงิน การงาน การเริ่มต้น การลงทุนเข้ามา ในเวลาที่มีจุดสัมพันธ์กับช่วงเวลาที่ท่านจะดำเนินวิถีชีวิตไปในช่วงนั้นนะคะ เพราะนั้นในจุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนถึง สอง ตุลาคม สิ่งต่างๆก็มักจะได้เกิดสิ่งใหม่ การเรียนรู้บางคนมีเกณฑ์มีบุตรบางคนมีเกณฑ์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลงทุนตลาดหุ้นเอาไว้ ลงทุนอสังหาเอาไว้ มีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์ได้การเงินที่เรียกว่าอาจจะนำพามาต่อยอดลงทุนเพิ่ม เพราะภพปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ การเริ่มต้น ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ไปรับตำแหน่งใหม่ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็เป็นช่วงที่ท่านจะต้องปรับตัวเมื่อดาวเป็นประ ปรับตัวแล้วดี ปรับตัวแล้วได้ความสำเร็จกลับเข้ามานั่นเองค่ะ จะได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ พอวันที่ สอง ตุลาคมจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เกือบเกือบปลายปี พฤหัสยกมาสู่ราศีกรกฎ ในภพอริของท่าน อริมหาอุดต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่นัก เพราะว่าอริตัวโต อริมีกำลังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจึงมักจะมาในลักษณะทิศทางที่ทดสอบเจ้าชะตา แต่ข้อดีของดาวพฤหัสซึ่งได้กำลังที่เรียกว่ามหาอุด เจ้าชะตาจะฝ่าฟันต่อสู้อุปสรรคนั้นด้วยการใช้ปัญญา ดาวพฤหัสเมื่อตกในภพเรือนนี้ระมัดระวังในเรื่องของศีลธรรม จริยธรรม ความเข้าใจความถูกต้องการเรียนรู้ปัญหาต่างๆ อาจเกิดความผิดพลาด การเข้าใจผิด การผิดกับกฎหมายลักษณะแบบนี้ เพราะภพเรือนอริถือเป็นทุสถานภพที่เจ้าชะตาอาจจะมีบทเรียนหรืออาจจะมีสิ่งต่างๆมาให้เลือก แล้วเลือกไปในทางที่ผิด ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆแล้วให้โทษกับตัวเองก็ได้เมื่ออริเป็นมหาอุดมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเข้ามาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตคนที่มีบารมีมีชื่อเสียงเข้ามาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นสติปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้ท่านรอดพ้นสิ่งต่างๆไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะแต่หากใครที่ทำการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับเบี้ยส่วนต่างเกี่ยวข้องกับอะไรที่หมายถึงอรินะคะหมายถึงสิ่งที่เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้หรือเป็นเรื่องของคดีความเป็นเรื่องของทนายนะคะศาลอัยการผู้พิพากษาต่างๆเมื่อมาอยู่ในภพเรือนนี้ดวงดาวเกิดกำลังดีจึงเป็นเกณฑ์ยกเว้นนะคะถือว่าเป็นจุดที่จะทำให้เจอกับปัญหาแล้วได้กำลังเป็นมหาอุดก็ต้องไปดูว่าดาวพฤหัสในรอบทักษาเกิดนะคะในช่วงรอบปีนี้ค่ะตกตำแหน่งทักษาเป็นอย่างไรจะกำหนดทิศทางว่าจะเจอปัญหาแบบไหนนะคะบางคนดาวเดชเข้าไปมีปัญหาเรื่องของชื่อเสียงมีปัญหาเรื่องของการโดนนินทามีปัญหาเรื่องของการโดนดองผลงานลักษณะแบบนี้ก็ต้องดูว่าตัวท่านจะกระทบสิ่งใดนะคะทีนี้พอวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมพฤหัสถอยถอยหลังกลับมารับทรัพย์รับโชคอุจจาวิราชเป็นปลักนะคะจุดนี้มาอยู่ในภพปุตตะมีการเรียนรู้มีการเริ่มต้นมีการเดินทางมีลาภยศชื่อเสียงมีผลประโยชน์เข้ามามีสิ่งต่างๆที่ดีๆเข้ามาส่งท้ายปีให้กับตัวท่านก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่และเตรียมตัวไว้เลยเมื่อดาวพฤหัสเข้าเรือนอริอะไรที่เป็นเรื่องผิดศีลธรรมมินเมกับกฎหมายนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ชอบไม่ควรประพฤติไม่ควรปฏิบัติเป็นเรื่องของการผิดจากความถูกต้องต่างๆให้งดเว้นอย่าได้ทำนะคะเพราะว่าจุดนี้ปัญหาจะเกิด เกิดเป็นชุดใหญ่ให้ท่านได้แก้ไขเกิดเป็นชุดใหญ่ที่อาจจะหมายถึงคดีความก็ได้เพราะจุดนี้พฤหัสเล็งมาอย่างเรือนวินาศอาจจะสร้างความเดือดร้อนในภายหลังสำหรับชาวลัคนาราศีกุมได้เพราะฉะนั้นให้ถือในเรื่องของศีลธรรมมาเป็นที่ตั้งอย่าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดกับเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะดิฉันเชื่อว่าถึงแม้ดาวพฤหัสจะมาอยู่ในภพอริก็ตามแต่เป็นจุดของการเริ่มต้นบางคนสร้างหลักทรัพย์บางคนสร้างหลักปักฐานในช่วงที่พฤหัสมาอยู่ในภพอริได้การเงินก้อนใหญ่ค่ะ แต่ได้แบบไหนได้แบบอริได้แบบต้องสู้โดยการใช้ความรู้ได้แบบจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคจะต้องเรียนรู้เพราะดาวพฤหัสคือดาวแห่งการเรียนรู้เข้าใจลักษณะนิสัยของดวงดาวเข้าใจภพเรือนเมื่อดาวมีกำลังแสดงว่าในภพเรือนนั้นต่อให้เจออุปสรรคปัญหาใดก็ตามเจ้าชะตาจะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ซึ่งทับลัคนาของท่าน ทั้งเกษตรทั้งองค์เกณฑ์นะคะและดาวเสาร์เป็นดาวคาดท่านใดที่ผูกลัคนาถ้าดาวพระเสาร์ไม่ตกตำแหน่งกาลกินีความรุ่งเรืองโดดเด่นความปุบปับการได้โยกย้ายได้รับตำแหน่งได้รับชื่อเสียงลาภยศมักจะเกิดขึ้นกับตัวท่านในขณะที่ดาวพระเสาร์ทับลัคนาของท่านไปจนถึง สิบเก้า พฤษภาคม เพราะฉะนั้นจุดนี้ดาวพระเสาร์ทับลัคนาจะมาเจอกับดาวราหูก่อนช่วงแรก ห้า พฤษภาถึง สิบเก้า พฤษภา เพราะฉะนั้นช่วงรอบระยะเวลานั้นต้องบอกว่าตัวท่านจะมีในเรื่องของเหตุบางอย่างปุบปับเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่เมื่อเกิดเป็นคู่มิตรส่งเสริมแน่นอนส่งเสริมแบบวินาศบางคนมีเกณฑ์ยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายไปรับตำแหน่งย้ายเลื่อนขั้นปุบปับไปแทนใครเพราะเหตุจากการเจ็บป่วยเหตุจากการเสียชีวิตหรือบางคนค่ะได้รับตำแหน่งชื่อเสียงแต่อาจจะต้องย้ายไปในที่ธุรกันดารลักษณะแบบนี้สำหรับความหมายของวินาศเมื่อมาเข้าร่วมกับดาวพระราหูแต่เมื่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างฐานความมั่นคงสร้างหลักทรัพย์ให้กับตัวท่านราหูเกษตรเสาเกษตรไม่ต้องกลัวนะคะแต่พอช่วง สิบเก้า พฤษภาดาวพระเสาร์ยกมาสู่ภพการเงิน พินทุบาทการเงินเหนื่อยหนักนะคะแต่โดนควบคุมด้วยตำแหน่งของดาวพฤหัส เพราะไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสและในช่วงรอบระยะเวลา สิบเก้า พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมรอบระยะเวลานั้นดาวพระเสาร์จะทำงานในลักษณะค่าใช้จ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นหรืออาจมีเหตุของการลงทุนบางอย่าง อาจมีเหตุของสิ่งต่างๆที่เป็นค่าใช้จ่ายปุบปับเข้ามาแพลนไม่ได้วางแผนไม่ได้หาเงินเหนื่อยกว่าจะได้เงินมาต้องทุกข์ระทม แต่ทิศทางดวงดาวสัมพันธ์ในลักษณะที่ท่านจะมีเรื่องของการลงทุน มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะในการลงทุนการเริ่มสิ่งใหม่หรือค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ เพื่อจะเปลี่ยนตัวเองไปสู่วิถีชีวิตใหม่ต้องบอกว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนกว่าดาวพฤหัสจะยกมาสู่ภพเรือนอริของท่าน หนึ่ง ปีนะคะท่านต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังใช้สติปัญญานะคะแล้วก็ใช้จ่ายในเรื่องของการเงินต้องรู้จักในการวางแผนเกิดอะไรขึ้นแบบฉุกเฉินด่วนๆได้ตลอดเวลาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นั่นเองค่ะและจุดนี้เมื่อดาวพระเสาร์อยู่เรือนการเงินพินทุบาทตามลักษณะดาวเสาร์เพราะเป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดวงดาวที่ต้องเหนื่อยก่อนทุกข์ยากทุกข์ใจนะคะหรืออาจจะลำบากใจกว่าจะหาเงินได้ต้องใช้แรงต้องใช้พลังงานต้องใช้สมองตามลักษณะงานของแต่ละท่านแต่ไม่ง่ายเลยที่จะได้อะไรมาที่จะฝ่าฟันอะไรมาและช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมดาวเสาร์ถอยหลังกลับค่ะ ช่วงนี้โล่งอกโล่งใจถอยหลังกลับไม่เป็นไรค่ะถอยหลังกลับมาบ้านตัวเอง ภพนี้ถือเป็นบ้านหลังที่สองของดาวพระเสาร์ เสาร์วินาศ วินาศทับตนุ มีเหตุย้ายอีกแล้ว ปุบปับบางคนย้ายไปรับตำแหน่ง บางคนย้ายกลับที่เก่าค่ะ แต่มาเจอกับดาวพระราหูนะคะ ช่วงนั้นก็ต้องบอกว่าเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างจะทำให้ท่านได้พบเจอความมั่นคง ฐานหลักทรัพย์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะเหนื่อย เหนื่อยแน่นอน โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพอริ ท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องปัญหาของคนอื่น ปัญหาใหญ่ ปัญหาคดีความ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความลับต่างๆ หรือการฟ้องร้องต่างๆ เพราะดวงดาวบ่งบอกในทิศทางนั้น ท่านจะใช้สติปัญญาในทิศทางนั้น ให้เกิดเป็นกำลังมหาอุด หรือบางคนค่ะ เข้าไปแก้ไขปัญหางานให้คนอื่นบางคนทำเกี่ยวกับเบี้ยส่วนต่าง ทำเกี่ยวกับธุรกิจปล่อยดอกเบี้ยลักษณะแบบนี้ ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าดีนะคะ เพราะว่าเกิดเป็นกำลังมหาอุดค่ะ จะทำให้ได้รับในเรื่องของส่วนต่างต่างๆได้ดี บางคนจุดนี้ที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพอริ สร้างธุรกิจส่วนตัว สร้างกิจการส่วนตัว หรือคนที่แวดล้อมตัวท่านนะคะ คนที่ท่านดูแลอยู่สร้างทรัพย์ให้ แต่ก็มาพร้อมปัญหาด้วยเช่นกัน แต่จะมีสิ่งที่ทดสอบเมื่อดาวแห่งความรู้หลักธรรมคุณธรรมมาอยู่ในภพอริ อย่าไปผิดทาง อย่าไปเชื่อดวงดาว ที่จะทำให้ท่านไปเจอปัญหา ยังไงต้องยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความถูกต้อง เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าใช้ความรู้ให้ถูกทาง จะเกิดเป็นกำลังด้านดีในสิ่งต่างๆ ที่จะย้อนกลับมาสู่ตัวท่าน และให้รางวัลชีวิตกับตัวท่าน ถึงแม้จะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ ถึงแม้จะต้องแลกมากับความเหนื่อยยากทุกข์ยากก็ตามนะคะ ฟังแล้วเหมือนกับว่าเหนื่อย แต่เป็นแนวทางการชี้นำนะคะ วิธีการดำเนินชีวิตสำหรับลักษณะนิสัยดวงดาวในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และท่านเป็นชาวราศีกุมซึ่งจะต้องฟังนะคะ หากท่านไม่ได้ฟังถือว่าท่านพลาดมากกับคลิปนี้ค่ะ เพราะท่านจะได้เตรียมตัวในช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะยกเข้าสู่ทุสถานภพ ทดสอบศีลของท่าน ทดสอบปัญญา ทดสอบความยากนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่จะทำให้ท่านได้แสดงความสามารถของตัวท่านลักษณะแบบนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ทีนี้เรามาดูดาวพระราหูกัน ต้นปีจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม พระราหูอยู่ในภพกดุมภะ ตัวท่านไปอยู่ในการเงิน สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน ช่วงต้นปีมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้รับมรดก มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากอสังหาต่างๆที่จะเข้ามาจากหลักทรัพย์จากบ้านรถยนต์ที่ดิน บางคนซื้อหาหลักทรัพย์ใหญ่ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์แบบปุบปับนะคะ ได้เป็นของกำนัลได้เป็นของขวัญ มีการวางแผนบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคตของท่าน แต่จุดราหูนี้เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ใช้จ่ายเงินเก่ง มีเหตุปุบปับในเรื่องการเงิน มีเหตุการเงินทำให้ต้องเสียเงินเยอะลักษณะแบบนี้ตามกำลังของดาวพระราหูนั่นเองค่ะ แต่พอวันที่ ห้า พฤษภา ต้องบอกว่าราหูเป็นดาวตัวตน เมื่อผูกลัคนาแล้วไปดูว่าปีนี้ค่ะ ดาวพระราหูในทักษาจรจรมาให้ตำแหน่งอย่างไร หากให้ตำแหน่งเดชนะคะ ขอฟันธงได้เลยค่ะว่าท่านจะมีชื่อเสียงตำแหน่งลาภยศบารมีอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงที่ดาวราหูตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาย้ายกลับมาทับตัวเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคง ได้ก้อนใหญ่ได้ชิ้นใหญ่ได้ด้วยตัวเองฉลาดหลักแหลมนะคะ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะแล้วก็ช่วงที่ดาวราหูมากุมกันอยู่กับดาวพระเสาร์นะคะ จะเกิดเหตุที่ทำให้ท่านได้เจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่ หากท่านผูกลัคนาแล้วสองดวงนี้นะคะ ให้กำลังด้านดีในทักษา จะทำให้ท่านได้พบเจอกับมิตรสหายนะคะ หรือเพื่อนต่างวัย หรือเพื่อนที่อาจจะต่างศาสนา ต่างประเทศ เพื่อนในโซเชียลออนไลน์หรือท่านอาจมีเกณฑ์โด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ว่าได้ บางคนค่ะมีเกณฑ์จับธุรกิจอสังหาแบ่งที่ดินนะคะ อาจจะไปจับชิ้นใหญ่มาแล้วแบ่งย่อยขายได้หมดเลย เป็นกำไรที่จะให้ท่านได้ต่อทุนในเคสต่อๆไป มีการเงินเข้ามาก้อนใหญ่ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นนะคะ หากท่านอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ สำหรับท่านที่ไม่ได้ทำงานในลักษณะแบบนี้ท่านจะมีโชคเข้ามาทางอื่นเพราะสองดวงนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นฐานทรัพย์ฐานความมั่นคงสำหรับตัวท่าน การได้อะไรมามักจะได้มาแบบงงๆ อาจจะมีเหนื่อยบ้างเพราะเสาทับลักษณ์คือจุดที่พินทุบาทนะคะ และดาวพระราหูก็เป็นดาวที่มีกำลังเข้มแข็งฉลาดหลักแหลมทำอะไรแบบเสร็จเรียบร้อยหรือว่าทำอะไรให้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆในสไตล์ของท่านลักษณะแบบนี้ค่ะ ต้องบอกกันแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม เพราะฉะนั้นทิศทางดวงดาวบ่งบอกอย่างไร ให้ท่านไปศึกษานะคะ ให้ท่านไปหาวิธีการใช้ชีวิตในรอบปีนั้นนะคะ และหากท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับดวงใดในลัคนาในมาเจอกับดาวตัวใหญ่ มาเจอกับดาวราหูนะคะ ดาวพระเสาร์ ดาวพฤหัสต้องไปดูกันค่ะ สิ่งต่างๆก็จะมีความผันแปรไปตามแต่ดวงชะตารายบุคคลค่ะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านจะมีความเจริญ มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรือง โดดเด่นนะคะ ในตัวเองได้รับการยอมรับได้รับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงเงินทองสิ่งที่ทดสอบตัวท่านเป็นสิ่งที่ท่านจะได้เริ่มต้นเรียนรู้นะคะ แล้วก็ตั้งต้นในการที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องของสังคมในระดับที่สูงขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์เพื่อเปิดการมองเห็นกันด้วยค่ะและท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวค่ะ หนึ่งปีแล้วทักษะเปลี่ยนแล้วมาเช็คกันว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร ทักมาหาดิฉันได้แบบมีค่าใช้จ่าย ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยเพื่อเป็นนักพยากรณ์เพื่อเรียนรู้ในภาคการพยากรณ์ ติดต่อมาได้สอนแบบตัวต่อตัวเข้าใจง่ายค่ะ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่อยากสมัครสมาชิก วี ไอ พี สมัครมาได้นะคะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาท กดสมัครไปในหน้าช่องได้เลยนะคะ ท่านจะได้รับฟังคลิปอัปเดตก่อนใครล่วงหน้า สาม เดือนค่ะ เพื่อจะได้วางแผนทิศทางต่างๆในชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ ขอบคุณกันด้วยและขอให้เป็นอีกหนึ่งปี ซึ่งท่านจะเจริญโดดเด่นด้วยหน้าที่การงาน ด้วยสิ่งดีๆที่เข้ามาทั้งด้านของสุขภาพกาย สุขภาพจิตไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ